ดูวิวสวยมากโก วิวสวยมากดู ทางซ้าย แล้วนี่ขาล่อง <laughs> ขาล่องขากลับจากโอ้เริ่มเย็นแล้วเนาะโอ้ตะวันตกดินพอตะวันรับเขาแล้วก็หนาวแล้วแน่ๆยิ่งเราอยู่บนรถด้วยนะ รถเปิดประทุนของพวกเราเนี่ย ดูต้นไม้อะต้นไม้บนป่ามันจะสูงสูงสูงเสียดเขาเลยเสียดฟ้าเลยทะลุเขาเสียดฟ้า เนี่ยต้นเล็กแต่ลำตัวสูงชะลูด เพราะเขาจะ ขึ้นไปหาแดดเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ดูวิว ดูวิวธรรมชาติเดี๋ยวจะไปดูวิวภูเขา เนินเขาแล้วก็วิวธรรมชาติวิวโอ้โห ต้องบอกว่าสวยอะ ดูวิวว่าดูวิวไปเด้อทุกคน วันนี้แอดพามาดูวิวเฉยๆ